การทำ coating เนี่ยไม่ได้ใช้กับเฉพาะแค่งานเหล็กอย่างเดียว ยกตัวอย่างงานเรือเขาก็ใช้วิธีการทำสี แต่สีที่ใช้ในพวกนี้จะเป็นสีกันสนิมในน้ำเค็มโดยเฉพาะ ป้องกันรอยขูดขีดนะครับ ป้องกันสนิมที่เกิดขึ้นจากเกลือ เพราะฉะนั้นนี่เหตุผลหนึ่งที่เราบอกว่าวันนี้เราถึงพัฒนาเรื่อง Blue Series ขึ้นมา อันนี้มีงานวิจัยรองรับเลยนะครับ เวลาลงไปจากผิวดินเนี่ยนะครับ มันจะมีระดับน้ำบวกลบอยู่นะครับ หลังจากนั้นลงไปเนี่ยมันจะเป็นน้ำล้วนๆเลยในประเทศไทยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดเราพ้นในระดับน้ำขึ้นน้ำลงแล้ว เราสามารถใช้เป็นรุ่น Blue Series ได้เลย มันจะไม่เกิดสนิม
คุยกันเรื่องใต้ดินกับเข็มเหล็ก Foundation to Success ฐานรากของความสำเร็จ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ EP 8 ละนะครับ ต้องบอกว่า EP นี้ EP ที่ 8 ละ เรื่องนี้เป็นเรื่อง serious จากเดิมขึ้นมาหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องที่แล้วเราอัปเดตเรื่อง Product นะครับ ว่าเรากลับมาคุยกันเรื่องเสาเข็มใหม่นะครับ เรื่องเสาเข็มรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ เพื่อตอบโจทย์ใน 1 เรื่องราคานะครับ แล้วก็ 2 ในเรื่องการทำงานมากขึ้นกับงานซีรีส์ดีนะครับ แน่นอนว่าที่เราจะคุยกันคือเรื่อง Blue Coating ต้องบอกกันเลยว่า Blue Coating คืออะไรนะครับ เหล็กเนี่ยนะครับหลักๆเลยต้องเกริ่นก่อนเลย เหล็กกลัวที่สุดคือสนิมนะครับ แต่สนิมเนี่ยจะเกิดขึ้นได้จะต้องเกิดปฏิกิริยาทางเคมีที่เรียกกันง่ายๆว่าเกิดออกไซด์นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ไปถึงตรงนั้น เราพูดง่ายๆคือเหล็กกลัวง่ายๆคือเกลือกับอากาศ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือถ้าเราเอาเหล็กนะครับไปจุ่มอยู่ในน้ำนานๆเลยนะท่อนที่อยู่ในน้ำจะไม่เกิดสนิม ท่อนที่จะเกิดสนิมคือท่อนที่เกิดขึ้นระหว่างข้างบนนะครับรอยต่อระหว่างอากาศกับน้ำสิ่งตรงนั้นจะเกิดขึ้น แต่คำว่าสนิมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีวิธีการป้องกันหลายรูปแบบมากนะครับ การทำสีก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่เขาใช้กันนะครับ แต่ทำสีเนี่ยมันก็จะมีขึ้นขั้นตอนในการทำนะครับ อย่างที่ 2 การชุบ hot dip galvanize นะครับ อย่างที่ 3 ที่ผมได้เห็นมาก็จะมีการเปลี่ยน material ยกตัวอย่างเช่นเหล็กอย่างเดียวกลัวเกลือกับอากาศ ก็เอาเหล็กไปผสมกับโลหะอื่นๆ ที่ไม่เป็นสนิม ยกตัวอย่างเป็นสแตนเลสออกมา เป็นอลูมิเนียมออกมา อันนั้นก็จะเป็นอีกวัสดุศาสตร์และวิธีการหนึ่งนะครับ กลับมาในมุมของเข็มเหล็ก การทำ hot dip galvanize เนี่ยแน่นอนว่าข้อดีมันคือการชุบทั้งในและนอกนะครับ มันก็จะเปลี่ยนรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่วิธีการหนึ่งที่เรากำลังพูดถึงคือวิธีการทำสีนะครับทำ coating เข้ามานะครับ การทำ coating เนี่ยไม่ได้ใช้กับเฉพาะแค่งานเหล็กอย่างเดียว ยกตัวอย่างงานเรือเขาก็ใช้วิธีการทำสี แต่สีที่ใช้ในพวกนี้จะเป็นสีกันสนิมในน้ำเค็มโดยเฉพาะ มันก็จะมีวิธีการออกแบบสีที่แตกต่างกันไปในการทำงาน ป้องกันรอยขูดขีดนะครับ ป้องกันสนิมที่เกิดขึ้นจากเกลือนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เหตุผลหนึ่งที่เราบอกว่าวันนี้เราถึงพัฒนาเรื่อง Blue Series ขึ้นมา อันนี้มีงานวิจัยรองรับเลยนะครับ เวลาลงไปจากผิวดินเนี่ยนะครับ มันจะมีระดับน้ำบวกลบอยู่นะครับ หลังจากนั้นลงไปเนี่ยมันจะเป็นน้ำล้วนๆเลยในประเทศไทยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดเราพ้นในระดับน้ำขึ้นน้ำลงแล้ว เราสามารถใช้เป็นรุ่น Blue Series ได้เลย มันจะไม่เกิดสนิมนะครับ ต้องบอกเลยว่า Blue Series เนี่ยเราออกแบบมาหนึ่งคือเรารู้เลยว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ ระดับน้ำขึ้นลงเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นในเวลาเราได้ค่า boring log มา boring log ก็คือค่าสำรวจดิน ต้องบอกว่า boring log เนี่ยเขาจะมีบอกเลยระดับค่าน้ำทะเลขึ้นสูงเท่าไหร่ ระดับน้ำใต้ดินเท่าไหร่บวกลบเท่าไหร่ เราก็จะเลือกเข็มนะครับด้วยความยาว ที่ ระดับต่ำกว่านั้น เป็น Blue Series ระดับข้างบนด้านบนนะครับก็จะมีการทำ hot dip galvanize เหมือนเดิม Blue Series จะมีการผสมระหว่างวิธีการป้องกันสนิม 2 รูปแบบ คือวิธีการป้องกันสนิมรูปแบบที่เป็น coating นะครับกับรูปแบบ hot dip galvanize นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดของ Blue Series ที่มีความแตกต่างจากรูปแบบเดิมนะครับ หลักๆของ Blue Series เนี่ยเราใช้หลักการง่ายๆ คือการไม่มีอากาศ จะไม่เกิดสนิม เรามีการทดลองแล้วนะครับ เราฝังเสาเข็มเราเลยเนี่ยนะครับที่ออฟฟิศเราเลย 1 ปี นะครับโดยการใช้วิธีการทำ Blue Series เลย หลังจากฝังเสร็จ 1 ปีเราถอน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างที่เราได้บอกคือ เวลาที่มีอากาศข้างบนในช่วงข้างบนระหว่างที่มีอากาศ เราออกแบบให้เป็น hot dip galvanize พอเราพ้นขึ้นมาจากอากาศเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราถอนขึ้นมา ไม่มีสนิม เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นจุดหนึ่งที่บอกได้เลยว่า Blue Series ก็จะมาตอบโจทย์ในเรื่องงานก่อสร้างมากขึ้นนะครับมันมีงานวิจัยมีผลทดสอบจริง ๆ เลย ต้องบอกว่าแม้กระทั่งเองนะครับหลาย ๆ เจ้าเองแม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์เองหรืออาจารย์ในมหาลัยเองเนี่ย ก็มีการพูดคุยกับทางมหาลัยละเรามีการได้เข้าไปปรึกษามหาลัยนะครับมีการหางานวิจัยมารองรับ แล้วก็มีการทำร่วมกับหลาย ๆ บริษัทเลยนะครับแล้วก็มี third party ที่เราไปทดสอบมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าการเอา Blue Series เข้ามาใช้งานเนี่ยมีการทำงานมากขึ้นในต่างประเทศนะครับเหล็กบางชนิดเนี่ยเขาไม่ใช้วิธีการ hot dip galvanize ด้วยซ้ำเขาใช้วิธีการทำรูปแบบการทำ Blue Series นี่แหละหรือ coating ของเราเนี่ยแหละนะครับในการทำงาน ก็ยังคงหลักสากลนะครับหลักการออกแบบตามหลักวิศวกรรมวิทยาศาสตร์อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับก็เป็นการบอกได้เลยว่าเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าที่ใช้ Blue Series ได้เลย ถ้ายังไงมีคำถามเรื่อง Blue Series นะครับยินดีเลยนะครับทีมงานเรามีข้อมูลอยู่ในมืออยู่แล้ว ทักมาที่แฟนเพจของเรานะครับ ได้ทุกช่องทางนะครับแล้วเราก็จะส่งข้อมูลบางส่วนให้ดูก่อน จริงๆมีวิดีโอหนึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวผมให้ทางทีมงานแนบไว้ให้ เขาจะมีการทดสอบง่ายๆ ก็คือเอาตะปูเนี่ยแหละ ที่มีการชุบในหลายๆรูปแบบ ตะปูที่ไม่ได้ชุบ ตะปูที่มีการชุบนะครับ ไปทดสอบจุ่มไว้ในน้ำครึ่งหนึ่ง จุ่มไว้ในน้ำเต็มข้อเลยนะครับ เต็มตัวเลย ไม่ได้จุ่มไว้ในน้ำเลย ใส่ไว้ในอากาศอย่างเดียว ในแต่ละรูปแบบมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมให้ทางทีมงานแนบลิงก์ให้ดูนะครับ เราจะได้เห็นว่าการทำ Hot Dip Galvanize เนี่ยกับการทำ Blue Series มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ยังไงฝากถึง EP หน้านะครับ ก็ยังไงเราพบกัน ขอบคุณครับ
คุยกันเรื่องใต้ดินกับเข็มเหล็ก Foundation to Success ฐานรากของความสำเร็จ